ปัญหาที่มีอยู่นะตอนนี้ก็คือเรื่องผักตบชวา มีผักตบชวาจำนวนมากทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ของเกษตรกร ผักตบชวาเนี่ยไปกีดขวางทางระบายของน้ำซึ่งทำให้การระบายของน้ำนั้นไม่ดี ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้ถูกน้ำท่วม ก็อยากจะฝากหน่วยงานของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยกำจัดผักตบชวา จะได้น้ำไม่ท่วมขังในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับก็อยากฝากหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยดูแลครับ
ในส่วนของระบบชลประทานของประเทศไทยจะเห็นว่ามีทั้งคลองดินและเป็นคลองดาดนะครับ คลองดินก็คือเป็นคลองขุดพื้นเป็นดินนะครับ ส่วนคลองดาดก็คือเป็นคลองดาดคอนกรีตนะครับโดยเอาคอนกรีตมาดาดเป็นพื้นผิว ตัวคลองดาดคอนกรีตนะครับก็จะมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการไม่สะสมตะกอนนะครับแล้วก็วัชพืชเติบโตได้ยากเนื่องจากว่าเป็นพื้นคอนกรีต ในส่วนที่เป็นคลองดินเนี่ยนะครับวัชพืชเติบโตได้ง่ายกว่า เนื่องจากมีแร่ธาตุมีพื้นดินนะครับแล้วก็มีน้ำ ทำให้วัชพืชเติบโตได้อย่างรวดเร็ว วัชพืชที่พบจะมีอยู่ทุกชนิดโดยเฉพาะผักตบชวาเนี่ยนะครับ 2-3 เดือนนะครับสามารถเติบโตได้เต็มหน้าคลองได้เลยครับ จะเห็นว่าวัชพืชและผักตบชวานะครับเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นการปกคลุมพื้นผิวน้ำนะครับ ปัญหาการสัญจร แล้วก็สร้างความตื้นเขินรวมถึงกีดขวางการไหลของน้ำด้วยนะครับ โดยรัฐบาลได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติในการกำจัดผักตบชวา ในส่วนของกรมชลประทานจะรับผิดชอบดำเนินการในคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำอ่างเก็บน้ำแล้วก็คลองต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานกรมชลประทานจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำจัดผักตบชวาเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำดียิ่งขึ้นครับ แผนปฏิบัติการในส่วนของสำนักงานชลประทานที่2นะครับก็จะมีการสำรวจตรวจตาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันก็ใช้มาตรการเก็บเล็กครับโดยใช้เรือนวัตกรรม โดยการเก็บเล็กจะเก็บบริเวณริมฝั่งแล้วก็คลองขนาดเล็กเพื่อลดปริมาณการสะสมของวัชพืชนะครับ แล้วก็มีการเก็บใหญ่นะครับโดยใช้แบ็คโฮนะครับเครื่องจักรเครื่องมือนะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมาตรการการประชาสัมพันธ์และก็สร้างการรับรู้นะครับ ข้อเท็จจริงนะครับการกำจัดวัชพืชไม่ยากครับเพราะว่าเรามีแบ็คโฮลงโป๊ะด้วยแล้วก็ในส่วนหนึ่งเราก็มีเรือนวัตกรรมขนาดเล็กเนี่ยช่วยดัน แต่ความยากนี่ก็คือว่าถ้าเรากำจัดไปสัก1เดือนเนี่ย2เดือน3เดือนเนี่ยก็จะมาใหม่ โดยเฉพาะวัชพืชหรือผักตบชวากระจายอยู่ทั่วทุกแหล่งน้ำแตกตัวได้อย่างรวดเร็วมากไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึง ระบบที่ระบายน้ำถึงกันเนี่ยก็จะนำพาวัชพืชและผักตบชวามาด้วยดังนั้นในการบริหารจัดการก็ควรร่วมมือกันในทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงในระดับบ้านเรือนนะครับบริเวณหน้าบ้านที่มีวัชพืชและผักตบชวาช่วยกันเก็บคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อลดผลกระทบอันนี้ ในส่วนของกรมชลประทานนะครับถือว่าเป็นภารกิจหลักแล้วก็อยู่ใน 12 มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับก็ได้ดำเนินการกำจัดวัชพืชอย่างต่อเนื่องรวมถึงร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้นะครับการกำจัดวัชพืชหรือผักตบชวาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มคุณภาพของน้ำเป็นการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเป็นการเร่งการระบายน้ำเตรียมรับสถานการณ์ช่วงฤดูน้ำหลากที่จะมาถึงครับ